นนทบุรี Photo Trip with PICTAR
สวัสดีค่ะ พบกับเอนะคะปทุมมาจัดแจงหน้ามนคนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเออยู่ที่นนทบุรีนะคะใกล้ๆกรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาไปตะลุย ที่นนทบุรีใกล้ๆกรุงเทพมาง่ายสะดวกแล้วก็ใกล้มากๆเลยนะคะ ส่วนตอนนี้นะคะเออยู่ที่ร้านบางกอกดอยค่ะ ที่นี่เป็นคาเฟ่นะคะ ให้อารมณ์เหมือนธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีบรรยากาศชิลๆคูลๆนะคะ ของตกแต่งสวยงามมากๆนะคะ และวันนี้เราจะดำเนินทริปโดยใช้เจ้า pictar นี่ค่ะ pictar นะคะ เป็นเคสมือถือที่ให้อารมณ์เหมือนใช้กล้องจริง ๆ ค่ะ หลังจากที่เรานะคะถ่ายอาหารถ่ายเครื่องดื่มนะคะลงโซเชียลอวดเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเป็นแบบนะคะในการถ่ายรูปโดยใช้ pictar ค่ะ หลังจากที่เราไปเติมพลังค่ะที่บางกอกดอยคาเฟ่นะคะ และตอนนี้เออยู่ที่ศาลากลางหลังเก่านะคะ จังหวัดนนทบุรีค่ะ ที่นี่นะคะมีสถาปัตยกรรมนะคะ ที่สวยงามนะคะ และเก่าแก่มากๆ มีเอกลักษณ์สุดๆไปเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะสร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 เลยค่ะ และตอนนี้นะคะเอก็อยู่ที่ tawan เดอะฟู้ดโปรเจคนะคะ อยู่ละแวกบางบัวทองนะคะ สถานที่ตกแต่งของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นการคุมโทนนะคะ สีขาวๆ clean ๆนะคะมินิมอล แบบสวยๆ เรียบๆ สวยๆนะคะ ที่นี่มีการคุมโทนได้อย่างดีมากๆนะคะ แล้วก็มีการจำหน่าย มีร้านจำหน่ายเป็น เสื้อผ้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆ แล้วก็มีโซนของร้านอาหารด้วยค่ะ เอคิดว่าในปัจจุบันนะคะ การใช้มือถือในการถ่ายภาพเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ง่ายมากและทุกคนมีนะคะ แล้วก็พกพาง่าย อย่างมี pictar เข้ามาช่วยในการถ่ายภาพนะคะ ก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราถ่ายภาพได้ง่ายขึ้นนะคะ การจับการใช้ฟิลเตอร์ต่างๆ ก็ดูง่ายขึ้น แล้วก็ใช้ได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ โดยเจ้า pictar ตัวนี้นะคะ การใช้งานนะคะ ไม่ต้องต่อบลูทูธไม่ต้องต่อ Wi-Fi นะคะ เพียงแค่เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันเท่านั้นนะคะ ก็จะสามารถนะคะใช้งานผ่านระบบเสียงได้เลยค่ะ อันนี้คือหน้าตาของแอปพลิเคชัน pictar นะคะ โดยที่เราจะใช้เชื่อมต่อกับตัวเครื่องก็คือจะใช้ระบบเสียงนะคะ โดยที่ไม่ผ่านบลูทูธไม่ผ่าน Wi-Fi เลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นโหมดต่างๆนะคะ เห็นไหมคะ Auto ISO นะคะ ปรับแสงได้นะคะ ซึ่งโหมดต่างๆนะคะ ก็จะเหมือนกล้องมากเลยค่ะ นี่โหมด macro นะคะ วิดีโอ นี่การเซลฟี่ เห็นไหมคะ อันนี้ฟิลเตอร์ต่างๆ Auto ISO manual นะคะ โหมดกีฬา โหมด macro ง่ายมากนะคะ เพียงแค่หมุน ปุ่มนี้เองเท่านั้นเองนะคะ 4 ปุ่มนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นแค่ปุ่มหลอกๆนะคะ มันเป็นปุ่มที่สามารถใช้ได้จริงเลยค่ะ อันนี้อย่างปุ่มกดปุ่มชัตเตอร์นะคะ กดเปลี่ยนโหมดต่างๆ อันนี้คือปรับบวกลบแสงนะคะ และนี่ก็คือการซูมเข้าซูมออกนะคะ หมุนเข้าซูมเข้าซูมออกได้นะคะ แต่ต้องใช้ร่วมกับแอป pictar เท่านั้นนะคะ ส่วนข้างบนนะคะก็จะเป็นเหมือนมาตรฐานกล้องทั่วไปนะคะที่มีก็คือเสียบแฟลชเสียบไฟนะคะ หรือเสียบไมค์ได้นะคะ และตัวด้านล่างนะคะก็จะมีไว้สำหรับ ใส่กับขาตั้งกล้องนะคะ ตัวเล็กๆนะคะ ตั้งถ่ายได้สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เอใช้ iPhone 8 Plus นะคะสำหรับ grip เนี่ยถือว่าทำให้ เอใช้งานได้ ง่ายกว่าปกติด้วยซ้ำนะ เพราะว่า iPhone 8 Plus เนี่ยจะค่อนข้างหนัก แล้วพอมี grip เข้ามานะคะ ก็สามารถช่วยในการ control ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ อันนี้เราจะลองใช้โหมด M ก็คือโหมดควบคุมนะคะ โหมดควบคุมก็คือโหมด manual นั่นเองนะคะ เป็นตัว M อันนี้จะปรับ shutter speed นะคะ และข้างบนนะคะก็ไว้ปรับ ISO นะคะ ปุ่มด้านหน้านะคะ ก็นี่ค่ะ ซูมเข้าซูมออก กดเพียงครึ่งหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการโฟกัสเห็นไหมคะ นี่คือการโฟกัส และกดเต็มนะคะ เพื่อเป็นการถ่าย เรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะเอาไว้เลื่อนจุดโฟกัสได้นะคะ ว่าเราจะเลือกจุดโฟกัสที่ไหนนะคะ หยดน้ำนี่ก็คือฟังก์ชันฟิลเตอร์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ Gaussian Blur นี่เห็นไหมคะ แล้วก็สามารถปรับได้ด้วยนะคะ ว่าจะเบลอมากเบลอน้อยนะคะ เห็นไหมคะ โหอันนี้แบบว่าเหมือนหนังแบบ Special Effect แต่อันนี้ชอบมากเลยอะ วู้ โอ้ นี่ภาพข่าวอาชญากรรม โป๊ภาพโป๊ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มโฟกัสนะคะ ก็จะแยกกันกับปุ่มวัดแสงนะคะ เห็นไหมคะ ขึ้นลงนี่ได้แบบนี้เลยค่ะ เจ้า grip บวกแอปของ pictar นะคะ มันสามารถดึงนะคะทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดของกล้องมือถือของเราค่ะ หลายคนนะคะอาจจะสงสัยนะคะว่าเวลารูปเราถ่ายแล้วจะไปที่ไหนนะคะ ก็จะเข้าไปที่อัลบั้มของโทรศัพท์เราได้เลยค่ะ โดยไม่ต้อง Export นะคะ จากแอปเข้าแต่อย่างใดเลยค่ะ ถ้าใครนะคะสนใจนะคะเจ้า pictar ตัวนี้นะคะ ที่เห็นการใช้งานตลอดทริปของ A ในวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยว A จะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ติดต่อนะคะ เผื่อว่าเข้าไปสอบถามหรือว่าติดต่อซื้อสินค้าได้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะเอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ tawan ตกดินเย็นพอดีนะคะสำหรับ 1 วันของวันนี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปไปดูในคลิปต่อๆไปนะคะ ว่าเอจะพาไปที่ไหนแล้วก็มีอะไรมาอวดกันนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะสำหรับวันนี้เอต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ช่องทางการสั่งซื้อ pictar ที่ Facebook Fanpage pictar Thailand หรือที่ Big Camera ค่ะ